สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง YouTube Farmer Story ครับเรื่องราวการเกษตรนะ วันนี้ผมพามาดูอุปกรณ์การเกษตร ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งซื้อเข้ามาในสวนนะครับ พอดีทุเรียนผ่านมา2ปีเข้า2ปีแล้วก็ ต้นเขาก็เริ่มสูงใหญ่แล้วนะครับผมสูงใหญ่ ท่วมศีรษะแล้วก็มันจะมีปัญหาต่อการฉีดพ่น สาร เคมี พวก ยากำจัดแมลงหรือว่า สารอาหารทางใบครับเวลาฉีดพ่นนะครับต้นทุเรียน ก็ได้ ซื้อเครื่อง ปั๊มน้ำนะครับหรือว่าเครื่องฉีดน้ำครับเครื่องฉีดยาเครื่องฉีดพ่นยานะครับ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าฉีดสารอาหารทางใบครับผม ซื้อมาก็ตามรูปนะครับที่เห็นเมื่อกี้นี้ครับเนี่ย ครับ จะมี สายสีเหลือง2เส้นนะครับก็จะเป็นเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวดูดครับอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวทดน้ำครับเวลาเราปิด ปลายสายออกครับเพื่อจะให้น้ำระบบน้ำจะได้หมุนเวียนนะครับส่วนสายเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับจะเป็นตัว ที่นำไปใช้งานครับนำไปฉีดพ่นนะครับต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้ซื้อมานะซื้อมา2ม้วนครับสีเขียวตัวนี้ สาย ฉีดสีเขียวตัวนี้ก็คล้ายๆกับสายปั๊มลมครับมันก็จะมีตัวเกลียวหมุนเข้าไปเลยครับผม เราใช้เพียงแค่ สายพันเกลียวครับพันแล้วเพื่อไม่ให้ น้ำซึมออกมาอะไรเงี้ยครับแล้ว เราก็เอาไปต่อกับปลายตัวเขาเรียกว่า ปืนฉีดนะครับผมปืนฉีดพ่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ ตัวฉีดพ่นยานะครับปลายฉีดพ่นยากับถังเหมือนถัง20 ลิตรของเรานั่นแหละครับคล้ายๆกันเลย เนี่ยฮะ อย่างตัวนี้ผมก็จะพามาดูครับลักษณะวิธีการฉีดพ่นเห็นไหมครับเนี่ยฮะ พอต้นทุเรียนเราสูงขึ้นครับผมเนี่ยฮะ อย่างเห็นที่น้องเขาจับฉีดอยู่นั้นก็จะเป็นเนี่ยฮะจะเป็นปืนตัวฉีดนะครับเห็นไหมฮะครับ เนี่ยฮะ ฉีดเป็นการตัวนี้จะเป็นการฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ สารอาหารทางใบครับก็จะฉีดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับ ตามรูปเลยนะครับผมเนี่ยฮะสายตัว สายฉีดพ่นนะครับก็จะเป็นยาวตัวนี้ซื้อมาต่อกัน2เส้นนะครับผม ซึ่งเราจะวาง เครื่องไว้ จุดเดียวเลยนะครับผมจุดใดจุดหนึ่งของ สวนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายไม่ถึงเราก็จะเคลื่อนย้ายค่อยจะเคลื่อนย้ายอีกทีหนึ่งครับ ส่วนนี้สายเราต่อกัน2เส้นนะครับ ซื้อมา2ม้วนครับม้วนละ100เมตรครับ ก็รวมกันต่อกันก็จะเป็น200เมตรนะครับ ผม ก็ฉีดได้ วางจุดจุดหนึ่งนี้ก็เกือบทั่วสวนนะครับ เพราะว่า สวนนี้ความกว้างมันก็ประมาณสัก300เมตรนะครับ แต่เราวางไว้ตรงกลางก็เนี่ยครับ ไปไกลได้ข้างละ200เมตรนะครับ ก็วางไว้ตรงกลาง สมมุติว่าวางไว้ตรงกลางสวนก็พอดีครับ ผม ไม่ต้องเคลื่อนย้าย หรือว่าอาจจะมีบางช่วงของสวนนะครับ ที่มันอยู่ห่างไกลก็เคลื่อนย้ายก็ใช้รถเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมรถมอเตอร์ไซค์ พ่วงข้างก็ เคลื่อนย้ายง่ายครับ ผมใช้ถัง200ลิตรครับ ตัวนี้ถังยา ถังน้ำยานะครับ200ลิตรเพื่อฉีดพ่น ต้นทุเรียนนะครับ ผมเห็นไหมฮะก็ตามเนี่ยฮะตามคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายทำตอนนี้เลยนะครับ ผม ก็โอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแนะนำปั๊มฉีดนะครับ เอาไว้ฉีดสารเคมีแล้วก็ฉีดสารอาหารทางใบครับ ที่ใช้ในสวนทุเรียนนะครับ ผมเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับ มาลงไว้ให้ดูในช่อง Farmer Story